ทุกท่านคิดว่าหลังคาที่ดีควรเป็นอย่างไรคะ มีดีไซน์ที่เรียบหรู มีความทันสมัย หรือว่าป้องกันความร้อนได้ ถ้าคิดว่าทั้งหมดนี้คือหลังคาที่ทุกท่านตามหา shinkolite คือคำตอบค่ะ
shinkolite คืออะไร
shinkolite คือแผ่นเรียบอะคริลิกหลังคาโปร่งแสง ซึ่งผลิตโดยการร่วมทุนของ SCG Chemicals และ Mitsubishi Chemical โดยมีKUNNAPAB Home Solution เป็นตัวแทนในการจำหน่ายและติดตั้งอย่างมืออาชีพค่ะ
แผ่นโปร่งแสง shinkolite ป้องกันความร้อนได้ดีไหม
แผ่นอะคริลิกโปร่งแสงของ shinkolite นั้น จะมีรุ่นที่สามารถป้องกันความร้อนได้ดีอยู่ 3 รุ่น ได้แก่ รุ่น Heat Cut รุ่น Prime และรุ่น Shade Series โดยรุ่น Heat Cut และรุ่น Prime จะเป็นแผ่นแบบโปร่งแสง ซึ่งสามารถช่วยลดอุณหภูมิใต้หลังคาลงได้ประมาณ 5-6 องศาเซลเซียส และรุ่น Prime นั้นจะมีความพิเศษตรงที่มีความหนาถึง 10 มิลลิเมตร ซึ่งจะทำให้มีความแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนรุ่น Shade Series จะเป็นแผ่นสีขาวไข่มุกแบบทึบแสง ซึ่งจะสามารถช่วยลดอุณหภูมิใต้หลังคาลงได้ถึงประมาณ 10 องศาเซลเซียสค่ะ
shinkolite ทำความสะอาดอย่างไร
แผ่น shinkolite นั้นจะสามารถล้างคราบสกปรกได้ด้วยการนำน้ำสบู่อ่อนๆ น้ำผสมแชมพู หรือน้ำยาล้างจาน และล้างออกด้วยน้ำเปล่า หรืออาจจะเช็ดด้วยผ้าขนอ่อนหรือผ้าชามัวก็ได้ค่ะ แต่ห้ามใช้น้ำยาเช็ดกระจก น้ำยาล้างห้องน้ำ ทินเนอร์ หรือแลกเกอร์ ในการทำความสะอาดแผ่น shinkolite อย่างเด็ดขาด เพราะว่าน้ำยาเหล่านี้นั้น ส่วนใหญ่แล้วจะมีส่วนผสมของแอมโมเนียและแอลกอฮอล์ ซึ่งอาจจะทำลายผิวเคลือบ และทำให้ shinkolite นั้นเกิดรอยด่าง รอยขีดข่วนและสูญเสียความเงางามไปได้ค่ะ
shinkolite มีกี่รุ่น
แผ่นอะคริลิค shinkolite สำหรับงานหลังคา จะมีทั้งหมด 5 รุ่นด้วยกัน อันดับแรกจะเป็นรุ่น Heat Cut ซึ่งเป็นรุ่นที่โดดเด่นในการป้องกันความร้อน และด้วยสีที่โปร่งแสงนั้นจะทำให้บ้านดูโปร่ง ทันสมัย และน่าอยู่อาศัยค่ะ สามารถใช้งานได้ยาวนานกว่า 10 ปี มีทั้งหมด 4 สีได้แก่ สีน้ำเงิน สีชา สีเทา และสีเขียวค่ะ ต่อมาจะเป็นรุ่น Shade Series ซึ่งรุ่นนี้จะเป็นลักษณะของแผ่นสีทึบ ทำให้สามารถป้องกันความร้อนจากแสงแดดได้ดี และสามารถลดอุณหภูมิใต้หลังคาได้สูงสุดถึง 10 องศา ต่อมาจะเป็นรุ่น Nature และรุ่น Superior ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้จะโดดเด่นในเรื่องของการป้องกันรังสี UV ซึ่งสามารถป้องกันได้ถึง 90% แต่จะด้อยกว่ารุ่นอื่นๆ ในเรื่องของการป้องกันความร้อนค่ะ ต่อมาจะเป็นรุ่น Prime ซึ่งเป็นแผ่นเรียบโปร่งแสงหนา 10 มิลลิเมตร ทำให้มีความโดดเด่นในเรื่องของความหนา และมีความแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้นค่ะ หากสนใจหรืออยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 095-515-0600 หรือแอดไลน์ @KUNNAPAB ได้เลยค่ะ